สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาทำให้ข้อความสั่นเป็นคลื่นแบบง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Davinci Resolve กันครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโอที่อยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนในการทำอันดับแรก เราจะใส่ข้อความเข้ามาก่อน โดยคลิกไปที่ Effect Library มุมซ้ายบนครับ แล้วก็เลือกไปยัง Title ให้ไปคลิกเลือกที่ Text Plus ครับ แล้วก็ลากเข้ามาใส่ที่ไทม์ไลน์ได้เลย ต่อไปเราก็จะไปใส่ข้อความให้มันครับ โดยการคลิกไปที่ Text Plus อันเมื่อกี้ที่อยู่บนไทม์ไลน์แล้วก็ไปที่ Inspector ทางด้านมุมขวาบน มาดูในส่วนของ Text ตรงนี้ครับ ให้ใส่ข้อความที่ต้องการได้เลย เสร็จแล้วผมก็จะไปเลือกฟอนต์ เลือกสี แล้วก็ปรับขนาดให้มันครับ ผมจะมาคลิกที่ฟอนต์ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่ผมต้องการ สมมติว่าเอาฟอนต์นี้แล้วกันครับ แล้วก็คลิกที่ Color เลือกสีที่ผมต้องการ จากนั้นผมก็จะไปปรับขนาดมันที่ไซส์ครับ คลิกที่แถบสไลด์นี้ แล้วก็ลากให้มันใหญ่ขึ้น เอาสักประมาณนี้แล้วกันครับ ต่อไปผมก็จะไปเพิ่ม stroke ให้มันครับ โดยการคลิกมาที่แท็บ Shading ตรงนี้ครับ ให้มาดูในส่วนของ Shading Element ตรง Select Element ผมจะคลิกแล้วก็เลือกเป็นเลขสอง แล้วก็กดติ๊กถูกตรง Enable ขึ้นมาครับ ซึ่งค่าเดิมมันก็จะเป็น Outline สีแดง ผมก็จะมาดูในส่วนของ Property มาดูตรง Color ตรงนี้ครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีที่ต้องการ สมมุติว่าผมเอาสีขาวแล้วกันครับ ตอนนี้เราได้ข้อความแล้ว เดี๋ยวเราจะไปใส่เอฟเฟกต์ให้มันครับ ให้ไปที่ Effect Library มุมซ้ายบนเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นมาคลิกตรงที่ Open เอฟ เอ็กซ์ ตรงมุมซ้ายตรงนี้ครับ เสร็จแล้วให้หาเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Waviness มันจะอยู่ข้างล่างครับ เลื่อนลงมาล่างสุด เราก็จะเจอเอฟเฟกต์ Waviness หลังจากนั้นก็คลิกไปที่เอฟเฟกต์อันนี้ แล้วก็ลากเข้าไปใส่ข้อความที่อยู่บนไทม์ไลน์ของเราได้เลยครับ เดี๋ยวเราลองมา playback ดูผลลัพธ์กันครับ ต่อไปเราจะไปปรับแต่งเอฟเฟกต์อันนี้กันครับ โดยการคลิกไปที่ข้อความของเราครับ แล้วก็ไปที่ Inspector เหมือนเดิม มาดูในส่วนของแท็บ Effect ที่อยู่ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไป เราจะเห็น เอฟเฟกต์ Waviness ที่เราใส่เข้าไปก่อนหน้านี้ มาดูในส่วนของการตั้งค่า Waviness Type ครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็น Vertical อยู่ มันก็จะเป็นการสั่นเป็นคลื่นแบบทางแนวตั้ง เราสามารถเลือกเป็นแบบอื่นได้นะครับ โดยคลิกไปที่ Drop down ตรงนี้ครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็น Horizontal ซึ่งมันจะเป็นการสั่นรูปคลื่นทางด้านแนวนอน เดี๋ยวเราลองไป playback กันดูครับ ต่อไปครับ เลื่อนลงมาอีกหน่อย ให้มาดูในส่วนของ Scale ซึ่งการปรับแต่งค่าของ Scale เนี่ย มันก็เหมือนกับการทำให้คลื่นนั้นมันถี่มันห่างมากน้อยแค่ไหน สมมุติว่าผมจะให้มันถี่ขึ้นมาอีกหน่อย ผมก็จะคลิกแล้วก็ปรับไปทางขวา เดี๋ยวเราลองมา playback กันดูครับ จะเห็นว่าคลื่นมันก็จะถี่ขึ้น ต่อมาครับ มาดูในส่วนของ Strength Strength นี่ก็จะเป็นการปรับแต่งให้คลื่นนั้นแรงมากแรงน้อยแค่ไหน สมมุติว่าถ้าต้องการให้มันสั่นเป็นคลื่นแบบแรงมากๆ ก็คลิกปรับไปทางขวาได้เลย เราลองมา playback กันดูครับ ต่อไปครับ มาดูในส่วนของ Animate ครับ ซึ่งค่านี้จะต้องติ๊กถูกไว้นะครับ ถ้าหากเราไม่ได้ติ๊กถูกไว้ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะไม่ขยับอะไรเลย และในส่วนของ Animate เองเนี่ย เราสามารถปรับแต่งความเร็วของมันก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราจะให้มันสั่นเร็วมากๆ แล้วก็คลิก แล้วก็ลากปรับไปทางขวาเลย เดี๋ยวเราลองมา playback กันดูครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แต่เพื่อให้เกิดความสวยงามมากขึ้นกว่านี้ ผมจะใส่ keyframe ให้มันครับ ผมจะให้ข้อความนี้วิ่งจากทางขวามาทางด้านซ้าย ผมก็จะเริ่มจากมาคลิกที่แท็บวิดีโอตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็มาที่แท็บ Layout ตรงนี้ครับ คลิกเข้ามา มาดูในส่วนของค่าของ Layout ครับ ตรง Center X กับ Y ผมจะคลิกแล้วก็ปรับตำแหน่งให้ข้อความมาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการครับ สมมุติว่าเอาประมาณนี้แล้วกันครับ และต่อไปผมก็จะใส่ keyframe ให้มัน โดยการลาก Playhead ถอยกลับมาที่จุดเริ่มต้นก่อนครับ เสร็จแล้วก็มาที่สัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมหลัง Center X กับ Center Y ครับ คลิกตรงนี้เข้าไปหนึ่งที เพื่อเป็นการใส่ keyframe ต่อไปครับ ให้ลาก Playhead ถอยกลับมาจนสุด เอาสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Center X ครับ ผมก็จะปรับค่าตรงนี้โดยการคลิกที่ช่องใส่ค่า แล้วก็ลากไปทางซ้าย เอาสักประมาณนี้แล้วกันครับ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองไป playback ดูผลลัพธ์กันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กับการทำให้ข้อความสั่นเป็นคลื่นแบบง่ายๆ ด้วยโปรแกรม DaVinci Resolve เราสามารถนำเอฟเฟกต์นี้ไปใส่กับรูปภาพก็ได้เช่นกัน ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ